สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับช่องไม้กวาดวัดดวงนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาเล่นสล็อตในค่าย PP นะครับ เป็นเกมสล็อตคนป่านะครับ นี่ชื่ออยู่ด้านบนซ้ายเลยนะ อะไรคิงคิงสักอย่างเนี่ย ผมเรียกไอ้สล็อตคนป่าดูดิ นะ มีแต่คนป่า มีแต่งู มีแต่ห่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย วันนี้เอามาสักแสนหนึ่ง สักแสนหนึ่ง เติมอะไรกลมๆ เกมนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ซื้อ free spin เป็นอย่างยิ่งนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยปั่นธรรมดา มันค่อนข้างจะเกลือแบบ เกลือเย่อะ มันค่อนข้างจะเกลือเย่ เย่สุดๆเอ้ย ตายห่าแล้ว ยังไม่ทันพูดเลย พูดกดไปทีเดียวเท่านั้นอะ โอเค มูลค่า600เมื่อกี้เรากดไปกี่ทีเอง ไม่กี่ทีนะ แต่ก็ยังไม่ได้เข้า feature นะ เพราะว่าต้องมี4ตัว เห็นไหม โอกาสที่จะเข้า feature เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะ ปั่นธรรมดาให้ทุกคนดูก่อน ว่ามันเป็นอย่างนี้ ทำนองนี้แบบนี้ เห็นไหม หลายแถวหลายตัวแต่ จ่ายแค่นิดเดียว อ่ะ ทีนั้นแล้วเราก็จะซื้อ free spin ไปเลย วันนี้ซื้อสัก น้อยๆดีกว่า สัก 40,000 นะ 30,000 แล้วกัน เพราะว่าเราจะได้ซื้อสัก3ที ไปเลยดอกแรก ครั้งที่แล้วก็ พาเล่นเกมที่แล้วไปนะ ก็ไปดูกัน โอ้โห เกมนั้นก็บึ้มบั้มซัมเบ้นะ แตก ไม่หยุดไม่ยั้งเลย ไม่มีเวลาพักเลย ผมจะบอกให้ โอ้โห ก่อนเข้าเกมนี้บวกขนาดนี้นี่ เข้าไปจะขนาดไหน อันนี้มันจะมีให้เลือกนะ แต่ผมแนะนำนะ นี่ 10 เลย แล้วก็คูณ5 แต่ผมเนี่ยชอบ สุ่มไง เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะได้เยอะกว่า เอาคอนี่นะ อันนี้คือแบบเกลือจัดเลยนะ คูณ1นี่คือแบบห่วยสุดเลย ห่วยแตกมากเลย อุ้ยแต่ดอกแรกนี่ ใช้ได้นะ แต่ซื้อ 30,000 นะอย่าลืมนะ แล้วอย่าลืมคำนี้นะ ซื้อ 30,000 เว้ย เอ้ย เอาว่ะ นี่นะ มันสตาร์ทแค่คูณนะก็จริงอะ แต่ดู มันจะเริ่มได้เรื่อยๆ อันนี้ 10 ได้ โอเค ได้นกได้ 10 นี่มันจะคูณไปเรื่อยๆ ไม่ต้องตกใจนะ คือโอ้โหแม่ง 10 ปั่นนะคูณแค่1เองเหรอ มันจะค่อยๆเพิ่มอย่างนี้ ไม่ใช่ อย่าไปตกใจมาก ทำแตกตื่นไปได้โถ่เอ้ย สำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรนะ คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะ ผมก็ จะเล่นตามที่อยากให้เล่นนะ เพื่อจะแบบช่วยกัน เกมนี้เป็นยังไง แบบผมทุนหนักไง ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ก็ A ดอกนี้ A ไป AK ของงูแถว3 สวยๆเลย ไม่มาเว้ย มีงูแถว1 เป็นเสือจากัวมาแทน เสือดาวแต่ไม่ใช่หัวจากัว โอ้มั่วอีกแล้ว เวลาเล่นแล้วก็ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะโอ้โหตอนรับอย่างอบอุ่นเลยใส่ได้มา 8,000 เจ็ดแม่ โอเค ตอนนี้เราได้มา 8,000 แล้วใช่ไหมตอนนี้มี 70,000 ก็ซื้ออีกนะซื้ออีกสูตรเดิมเลยผมบอกแล้วเวลาปั่นเนี่ยไม่เจอ scatter ไม่เจออะไรเนี่ยเข้าได้เลย โอเคกดข้ามไปเลยนะตอนนี้ได้4ตัวใหญ่โอเค อ่ะสุ่มเหมือนเดิมนะผมจะไม่เลิกสุ่มนะ เพราะว่ามีโอกาสเยอะเอาเยอะเอาอีกแล้ว ไม่ต้องไปตกใจนะ <laughs> บางทีก็มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเราก็ทำใจนะ เวลามันได้เยอะเราก็ต้อง ทำใจไอ้หมอนี่มันไม่ยอมให้เลยเว้ยคนป่ามหาอะไรเนี่ย จริงๆเกมนี้เป็นเกมที่อาถรรพ์นะผมแม่ง จะบอกว่าบวกมันก็พูดค่อนข้างยาก เพราะว่าคนป่านี่แม่งดุจริงๆ ค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะแย่นะ โอเคไอ้นกหัวขวาน เอมาเต็มแถวงี้ 5,200 ไปดิ อาจจะซื้อ 40,000 ได้อีกรอบนะดูไปเรื่อยๆโอ้โหเสียได้กบแถวหนึ่ง ฟุ๊บ เงียบ 4,000แล้วหนู ตอนรับยังอบอุ่นขนาดนี้ อย่าได้สักตานะขอดูนะอย่าได้สักตานะห้ามนะ เอ้ยเสือว่ะชุดใหญ่ โอเคได้มา 10,000 ละ ก็ถือว่าตอบโจทย์โอเค nice ครั้งแรกของเกมเราได้ nice โอ้โหไม่น่าจ่ายอุ้ยจ่ายเสืออยู่ ใช้ได้คูณ6ป่านสุดท้าย หมดเป็นหมดแน่นอนดอกนี้ โอเคคิวมา แบบนี้เรียงตัวก็สวยงามขอคนป่าแถว1กับแถว3พอจะเป็นไปได้หรือไม่โอ้โหเอมา โอเคตอนนี้เราไม่น่ามีอะไรแล้วน่าจะจบละ โอเคจบนะ ได้ 17,000ซื้อไปเท่าไหร่ ซื้อไป 42ได้มา17โอ้ my god สงสัยเราต้องซื้อดอกสุดท้ายแล้วล่ะ ไม่พออีก โอ้โห ลองหมุนไปก่อน เพื่อติด ไม่ติดพอเฮ้ยได้อีกหน่อย เอ้ากบได้ว่ะเฮ้ย ก็ติดไม่ติดได้อยู่เอาอีกคอยที เพื่อซื้อ 48,000 ได้ไง ไม่ได้ละพอจบละซื้อ 42,000 ไป5ตัวไปเลยไม่มี โอเค เหมือนเดิมนะ เราจะไม่ย่อท้อต่อการสุ่มเด็ดขาดถึงมันจะก็ได้11เหมือนเดิม อยากร้องไห้อะ ห่วยจริงๆกดข้ามเลยจะเร่งอะ เสียไปแล้วโอ้โหเสียยาว โอ้โหเสียยาวมาแล้ว คูณ2เองอ่ะเคมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะถึง10จะมาก็ติดอยู่ดีเรียบร้อย เหมือนจะแตกนะรอบนี้ โอ้โหมาเต็มแถวอุ้ย61,000เอาแล้วกูกลับมาแล้วกู comeback แล้วเพื่อน ก็มาดิเปรต comeback แล้วเพื่อนนี่ไง อ้าว มัวแต่กดข้ามนะเดี๋ยวเราต้องเร่งมันหน่อยนาน 63,000แล้วเราก็ไม่ได้กลัวอะไรสักเท่าไหร่เลยเชียวละ โอเครอบนี้เราทิ้ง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 ได้เลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้ว ยังไงเราได้ทุนกลับมาแล้วโอเคมาเรามาสตาร์ทนับหนึ่งใหม่ เมื่อกี้แค่อุ่นเครื่องไงแค่อุ่นเครื่อง รอบนี้เราจะจัดหนักแล้วถอยไป 36,000เหมือนเดิมนะเราจะซื้อสัก3ตาโอเคไปเลย เร่งมันไปเลยนี่ไงอยู่แถวเดียวกันอย่างนี้ ใจคอไม่ค่อยดีเลยเอามาซุ่มเหมือนเดิมมันไม่ย่อท้อหรอกใครไปยอมไง เฮ้ยไปยอมนี่ไง10คูณ10ไปดิ อันนี้คือเกือบสูงสุดนะคูณสูงสุดคือ15นะแล้วก็คูณ10นี่คือสูงที่สุดของ ที่เราเลือกได้แล้ว โอเค ดอกแรกก็ว่าวแล้ว คูณอย่างเดียวไม่จ่ายไม่ได้นะต้องเป็นนกด้วยไง อ่าฮ่า วิเสียดายคนป่า ต้องมาแล้วกบดอกนี้อุ้ยได้ตัวเคติดตัวเคติดตัวงู กบแถวหนึ่งไปไม่มาเว้ย สัญลักษณ์แพงๆมาเยอะนะผมเร่งเร่งเหมือนเดิมเดี๋ยวกดเร่ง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 มาเนี้ย เอ้ยนกมาโอเคนกอีกอยไม่ใช่นกอีกอยนะนกหัวขวานมั่วไปทั่วคิวมาโอเคขอเคแถว3จบ โอเคเคแถว3มา20,000แล้วได้กำไรมาหน่อๆแล้วนะตอนนี้โอเค จะเป็น mega win ไปเลย เข้า36นะจะออกเท่าไหร่ โอเค20สวยขนาดนี้ บึ้มบัมซัมเบ้ เฮ้ยคนป่าคุณผู้หญิงอ่ะ แจ่มไปเลยตอนนี้เราได้กำไรมาค่อนข้างเยอะนะ ไอ้ยา วายเสียดายวายอะวายแม่งมาแต่ไม่ได้โอเอวายโอเค อุ้ยถ้างูมาแถวหนึ่งแถวสองก็จบเลย บึมบัมซัมเบ้แน่นอน เรียบร้อยไม่มี โอ้โหหมดแล้วอ่ะโอ้หมดแล้ว40,000โอเคได้กำไรอยู่ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวเชียว ได้กำไรมา 72K แล้วก็ถือว่า เพียงพอต่อการเลิกแล้วนะแต่ก็ส่งท้ายนะ ส่งท้าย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  ส่งท้ายให้ทุกคนเลยผมกำลังจะส่งท้ายให้ทุกคนด้วย 42,000ไป อุ้ยไม่นึกเลยนะว่าดอกนั้นเราจะได้เป็นแสนเลย นั่นแหละ โอเคผมจะกดสุ่มเหมือนเดิมนะ กดสุ่มเหมือนเดิมให้มันรู้ไปเลยว่า โอ้โห5คูณ5แย่กว่าที่อยู่ข้างในนี้อีก แต่คูณ5ก็ยังดีนะโอเคถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ก็แย่แล้วใช้คนเดียวถึงไม่ใช้ด้วยหรอก เอ้ยงูว่ะ เอ้ย แย่แล้ว โอ้แย่แล้ว เอาแย่แล้วมาเขาให้ตัวคิวไงอะ ยังไงเราได้กำไรมาค่อนข้างเยอะแล้วนะก็อันนี้คือส่งท้ายทุกคนนะ ถือว่าผมเอาเงินไป ลองเล่นให้แบบกระจ่างไปเลยว่าเกมนี้มัน บวกไหมหรือว่ากลางๆหรือว่าแบบขอตัดสินใจก่อนละกันยังไม่แน่ใจ อะไรอย่างงี้งูไวเปอร์มาแถว1 2 3สวยไปเลย ขอคิวแถว1ไม่มาเว้ยอุ้ยยังมีสิทธิ์ได้คิวแถว1นะ คิวแถว1นี่รับรองบึ้มบั้มซัมเบ้เหมือนเดิม โอเคได้มา 8,000 โอ้โหเน็ตเล็ดน้อยเหลือเกิน อันนี้ซื้อ free spin หรือได้เงินทอนกลับมาเนี่ยคือ ทางจิ๊ก โอเคงี้ก็วันนี้ก็จะพอละ พอแล้วนะผมบวกมาเมื่อกี้เยอะเลยเมื่อกี้ผมซื้อให้ทุกคนดูบวกมาประมาณ 38,000 หลังจากเราแบบลงไปอยู่ล่างสุดแล้วเราก็ขึ้นมาแล้วก็อยู่ในแดนบวกจนได้ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับการรับชมยังไงชอบกดไลค์กดแชร์นะชวนเพื่อนมาดูว่าเฮ้ยแม่ง ไม้กวาดแม่งเล่นโชว์แบบเอ้ย ใจถึงอะ ซื้อเป็นแพงให้ดูเลยให้มันรู้ไปเลย ยังไงเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีนะผม แนะนำเลยเป็นอย่างยิ่ง ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเป็นเกมอะไรค่ายไหน มันเจอกันได้แต่ผมนี่ไม่ค่อยเล่น PG นะผมจะบอกตรงว่าผมไปเล่นเลยน้อย โอเควันนี้ไงขอบคุณทุกคนมากสำหรับการรับชม เจอกัน แถมอีกหนึ่งทีเป็นไงล่ะ ถ้าเข้าก็ฮาแล้ว